อัทธา คือระยะกาลสาม วิธีพิจารณาของพระพุทธเจ้าในพระสูตรหลายพระสูตร เช่น ในสังยุตตนิกาย และในมหาวรรควินัยปิฎก ได้แสดงว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท จากผลสาวเข้าไปหาเหตุปัจจัย และเมื่อทรงพบเหตุปัจจัยแล้ว แม้เหตุปัจจัยนั้นก็เป็นผล ก็ทรงสาวเข้าไปหาเหตุปัจจัย สืบต่อเข้าไปโดยลำดับ นับจากชรามรณะ จนถึงอวิชชา ดังที่ท่านได้แสดงไว้มีความว่า ชรามรณะ ย่อมมีเพราะชาติเป็นปัจจัย ชาติมีเพราะภพเป็นปัจจัย ภพมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัย อุปาทานมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัย ตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย เวทนามีเพราะผัสสะเป็นปัจจัย ผัสสะมีเพราะสลายตนะ คืออายตนะหกเป็นปัจจัย สลายตนะมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัย นามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย วิญญาณมีเพราะสังขารเป็นปัจจัย สังขารมีเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ตามที่ท่านแสดงอธิบายไว้นี้ มิได้แสดงรายละเอียดมากนัก และแสดงเหมือนอย่างให้เห็นว่า อาการทั้งปวงนี้เป็นผล และเป็นปัจจัยสืบต่อกันเป็นเหมือนอย่างลูกโซ่อยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งหมด และก็แสดงว่า ได้ทรงจับผลที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนั้น และสาวเข้าไปหาเหตุปัจจัย คือจับแต่ชราและมรณะ ข้อนี้ก็สมกับที่มีแสดงไว้ว่า เมื่อก่อนแต่ตรัสรู้ ขณะที่ทรงเป็นพระสิทธัตถกุมาร ที่เมื่อย้อนเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนแต่ตรัสรู้นั้น เมื่อทรงเล่าเองก็ทรงเรียกพระองค์ว่าโพธิสัตว์ ว่าเมื่อทรงเป็นโพธิสัตว์ อันแปลว่า สัตว์ผู้จะตรัสรู้ ได้ทรงเห็นเทวทูต คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ซึ่งโดยความก็คือ ได้ทรงเห็นด้วยตาปัญญา หรือด้วยใจที่ประกอบด้วยปัญญา จึงเป็นเหตุให้ทรงสละออก ทรงผนวชและแสวงหาโมกขธรรม ฉะนั้นก็จับเอาความแก่ ความเจ็บ ความตายนี้เอง อันย่อลงเป็นสอง คือความแก่ ความตาย ซึ่งก็หมายรวมความเจ็บด้วย และความทุกข์ของใจทั้งปวง มีโสกะปริเทวะเป็นต้นด้วยดังกล่าวแล้ว สาวเข้าไปหาเหตุปัจจัยว่าชราและมรณะ มีเพราะอะไรเป็นเหตุปัจจัย ก็ได้ทรงพบว่ามีเพราะชาติเป็นเหตุปัจจัย และก็ทรงจับเอาชาติ สาวเข้าไปหาเหตุปัจจัยต่อไปอีก จนถึงอวิชชา ดังกล่าวโดยในนี้ทุกๆอาการนั้น จึงเป็นผลด้วยเป็นเหตุปัจจัยด้วยดังเช่น ชาติเป็นเหตุปัจจัยแห่งความแก่ความตาย แต่ว่าชาติเองก็เป็นผล เพราะว่าชาติเองก็เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยคือภพ และแม้ภพเองซึ่งเป็นเหตุปัจจัยของชาติก็เป็นผลด้วย คือ เป็นผลจากเหตุปัจจัยอื่นต่อไปอีกจนถึงอวิชชา แม้ว่าอวิชชาเองก็เป็นผลด้วย เพราะเกิดจากเหตุปัจจัยที่ท่านแสดงไว้ก็คืออาสวะ อันได้แก่กาม ภพ และอวิชชา จึงอาจกล่าวได้ว่า อวิชชาเกิดจากอวิชชาเองบ้าง วนกลับลงมาเป็นเกิดจากสังขารบ้าง ดังนี้ ข้อสำคัญนั้นแสดงว่าเป็นผลและเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ว่าในบางพระสูตร เช่นในมหานิทานสูตร ได้มีแสดงถึงปฏิจจสมุปบาท โดยอาการเว้นจากอวิชชาสลายตนะ จึงรวมเป็นอาการสิบ แสดงอธิบายถึงการพิจารณาของพระพุทธเจ้า ก็เป็นอย่างเดียวกัน คือ จับเอาชรามรณะ พิจารณาสาวเข้าไปหาชาติ ภพ อุปาทาน ตัณหา เวทนา ผัสสะ นามรูป วิญญาณ สังขาร จากนั้นก็ย้อนกลับมาว่า แม้สังขารก็เกิดขึ้นเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย ในพระสูตรนี้แสดงวิญญาณเป็นวิญญาณที่มาเกิด ในอธิบายที่ว่า เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป คือแสดงอธิบายว่า ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลง นามรูปก็เกิดขึ้นไม่ได้ หรือว่าแม้วิญญาณก้าวลงแล้ว แต่เคลื่อนออกไปเสีย นามรูปก็บังเกิดสืบต่อมาเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าเมื่อวิญญาณก้าวลง นามรูปบังเกิดขึ้นจนถึงเป็นเด็ก แต่แล้ววิญญาณก็เคลื่อนออกไปเสีย เมื่อเป็นดังนี้ นามรูปก็ต้องขาดตกจะดำรงจำเริญสืบต่อมาอีกไม่ได้ดังนี้ โดยอธิบายดังนี้ก็แสดงว่า อธิบายวิญญาณเป็นอย่างที่เรียกกันว่าปฏิสนธิวิญญาณ ส่วนอธิบายนอกจากนั้น เช่นอธิบายสังขารว่าได้แก่ สังขารสาม อุปาทานว่าได้แก่อุปาทานสี่ ภพว่าได้แก่ภพสามเป็นต้น ก็เป็นอย่างเดียวกันเหมือนอย่างที่ได้กล่าวอธิบายแล้ว พระอาจารย์ในภายหลังต่อมา จึงมักเข้าใจในปฏิจจสมุปบาทนี้ว่า แบ่งออกเป็นสามกาล คือเป็นอดีต เป็นปัจจุบัน และเป็นอนาคต อวิชชาสังขาร เป็นอดีต วิญญาณ นาม รูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน เป็นปัจจุบัน ภพ ชาติ ชรา มรณะ เป็นอนาคต และได้แสดงอธิบายโดยเป็นเหตุและผลไว้ว่า อวิชชาสังขารเป็นเหตุอดีต วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา เป็นผลที่เป็นปัจจุบัน หรือเรียกว่าปัจจุบันผล ตัณหา อุปาทาน และภพที่เป็นกรรมภพ คือที่หมายถึงกรรมเป็นปัจจุบันเหตุ หรือว่าเหตุที่เป็นปัจจุบัน ภพที่เป็นอุบัติภพ ชาติ ชรา มรณะ เป็นอนาคตผล หรือผลที่เป็นอนาคต และแสดงอธิบายไว้ว่า อวิชชาและสังขาร ซึ่งเป็นอดีตเหตุ หรือเหตุที่เป็นอดีตนั้น ก็รวมเอาตัณหาอุปาทานและภพที่เป็นกรรมภพเข้าด้วย ฉะนั้นจึงนับเป็นห้า ได้แก่ อวิชชา สังขาร ตัณหา อุปาทาน และภพที่เป็นกรรมภพ จึงได้อดีตเหตุ หรือว่าเหตุที่เป็นอดีต ห้า ปัจจุบันผล คือผลที่เป็นปัจจุบันก็นับได้ห้าอยู่แล้ว คือวิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนา ส่วนปัจจุบันเหตุ คือเหตุที่เป็นปัจจุบัน อันได้แก่ตัณหาอุปาทานและภพที่เป็นกรรมภพนั้น ก็รวมเอาอวิชชาและสังขารเข้าด้วย จึงนับได้ห้าเหมือนกัน คือตัณหาอุปาทาน ภพที่เป็นกรรมภพ กับอวิชชา สังขาร อนาคตผล คือภพที่เป็นอุปัติภพ ชาติกับชรามรณะ โดยความก็คือ วิญญาณ นาม รูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนานั่นเอง เพราะมีอรรถคือเนื้อความอย่างเดียวกัน จะกล่าวว่า วิญญาณ นาม รูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา ก็ได้ จะกล่าวภพที่เป็นอุปัติภพ ชาติ ชรา และมรณะก็ได้ ฉะนั้นเมื่อถือเอาเกณฑ์ห้า ก็กล่าวเอาวิญญาณ นาม รูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา จึงนับได้ห้าอีก เพราะฉะนั้นจึงรวมเป็นยี่สิบ คืออดีตเหตุห้า ปัจจุบันผลห้า ปัจจุบันเหตุห้า อนาคตผลห้า ดังนี้ พระอาจารย์ทั้งหลายในต่อมาได้แสดงเป็นสามกาล คือเรียกตามศัพท์ สามอัทธา อดีตอัทธา ปัจจุบันอัทธา อนาคตอัทธา โดยจำแนกออกเป็นอดีตเหตุ ปัจจุบันผล ปัจจุบันเหตุ และอนาคตผล ดังนี้ พระอาจารย์ในภายหลังทั้งในฝ่ายเถรวาท ทั้งในฝ่ายอาจาริยวาทหรือมหายาน ก็มักอธิบายปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นสามกาลดังนี้ แต่ว่าผู้พิจารณาธรรมทั้งหลาย ท่านได้แสดงความเข้าใจว่าปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นปัจจุบัน เป็นผล เป็นเหตุ หรือเป็นเหตุเป็นผลที่เป็นปัจจุบัน เมื่อพระพุทธเจ้าแม้เมื่อก่อนจะตรัสรู้ ได้ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท อาการทั้งปวงนี้ก็ได้มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นปัจจุบันทั้งหมด แต่ว่าในเรื่องของปัจจุบันดังกล่าว และในเรื่องอัตถาที่ท่านแบ่งเป็นอดีต อนาคต ปัจจุบันนั้น ก็มีนัยยะที่พึงพิจารณาอยู่เหมือนกัน